ว้าวว้าว ขยันแท้น้อซักเสื้อผ้าให้พร้อม
ไม่ได้ขยันจ้ะ โดนบังคับจ้ะ
อืม
บอกให้มาตากเองก็ไม่มาตากค่ะ
ซักให้นะ ว้าว
เนี่ยงานก็ต้องงานตัวเองก็ต้องทำ
อืม
งานบ้านก็ต้องทำ
สุดยอดนี่แหละแม่บ้าน
ต้องมาเบิ่งผัวอีก
แม่บ้านที่ดี สุดยอด หาใส่ได้นี่
เมื่อยนี่เมียเมื่อยนี่หาใช้ได้ยังเมียเมื่อยนี่
อื ม
จักบอ
อืม เสื้อติ๋วนะ ใส่ได้อยู่มั้งนะ
เออเสื้ออีกตัวนึงก็คือบอกแกอันนั้นหรอกก็เห็นติดอยู่
มา ใส่ไปให้แกะออก
ตัวใดเป็นตัวใด
ตัวนี้มันมีตัวนี้แหละของติ๋วนะตัวมิกกี้เมาส์นี่แหละ
ตัวเล็กใช่ไหม
ไม่ใส่บ่ได้มันก็ซ้ำกันกับตัวนี้บ่ลองแทกกันดูนะ
free size ไง
แต่ก็ซ้ำกันได้นะ
ไม่ได้เท่าอันนี้เล็กกว่าอยู่ก็เท่ากัน
อืม
มันเป็นเสื้อผ้า free size ไง
อืม พี่มุกเราซื้อเราฝากส่งมาให้ กางเกงในก็ใส่ไม้แขวนเอาก็ได้
มันจะแห้งเร็วป่ะ
อืม
อย่าก้มเดี๋ยวมันจะเห็นบอกเลย ต้องแอบนะติดอยู่กางเกงใน
อืม ซักเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็ อันนี้ไปแค่4มื้อนี่ ยังเหลืออยู่บ่ได้เอามาเบิดใส่แค่4วัน
เออก็ใส่เสื้อผ้าประหยัดไง นี่เสื้อผ้าสองมือเขาเนี่ยเต็มตะกร้าอยู่เลย
น้ำเบียร์ก็ไปวันอันนั้นเนาะไปวันจันทร์บ่มีเพื่อนนะ
เออเขาใส่เสื้อผ้าเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์เนาะเดี๋ยวเนาะ
ก็ไปวันจันทร์
อืมเมื่อวันจันทร์ มันก็มาแล้ววันศุกร์ วันศุกร์แล้วก็ ไป แต่เดือนนี้บ่หยุดพักเหรอเดือนนี้
ไปนั่น
คือไปหยุดพู้นช่วง
ไป
ปลายเดือนพู้นเราต้องไปธุระ แล้วก็ต้นเดือนก็ต้องเฮ็ดช่วยงานบวชอีก
เออมันก็ต้องได้หยุดอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะหยุดตรงกลางๆไม่ได้
อืม แม่น
เสร็จแล้วค่ะ
ตากผ้าอันนี้ก็ซักเลยพวกนี้มาเลย
ชีวิต อันนี้ก็ของเมื่อวานก็เลยยังไม่เก็บเดี๋ยวให้มันแห้งดีก่อน
อื
เพราะว่าเพิ่งซักเมื่อวาน
ม แล้วแล้ว มีน้ำมากินบ่
ไม่มีค่ะ งดน้ำหวานค่ะบ้านนี้กินน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ
อยากกินน้ำหวานแต่อดเอาอยู่เดะ
บ้านนี้เขาแบบ ไดเอทกันค่ะ
อืม
<laughs> งดกินน้ำหวาน
นี่เอาเสื้ออันนี้ไปใส่มื้ออื่นนี่
ทำไมมากองไว้ตรงนี้ล่ะคะทำไมไม่วางไว้ข้างบนนะคะ อันนี้ก็ไว้ซัก <laughs> เอาไว้ซักเอาไว้ซัก ผ้าก็เยอะ
จะได้ซื้อสู้อยู่ดอกเทิงก็ได้
เอาตั้งก่อนค่ะ
อืม
เสร็จแล้วปะ
เดือนต้นเดือนหน้าก่อนค่อยว่ากัน
ไปพักผ่อนเนี่ยซีรีส์ยังดูไม่จบเลยเนี่ย ไม่น่าบอกให้เพื่อนมารับเขาเลยอ่ะ
มาเบียร์อุตส่าห์เงียบไปเด้อเบียร์อุตส่าห์นิ่งแล้วว่าเอ้ย สิได้เนาะบ่ได้คือสิบ่ได้มาดอกติวคือสิบ่ไปดอก แต่ว่าโทรหาเองเอาโทรหาหมอแล้วบ่ล่ะ
ไม่ได้ไหมเพราะวันนั้นวันจันทร์ที่2
มื้อใดนะ22
สัปดาห์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมยังไม่ได้มาปกติจะวันพุธสัปดาห์นี้แล้วก็ จะไปรับแม่ วันนี้แหละเสาร์อาทิตย์นี่แหละ แล้วก็วันจันทร์
จันทร์หน้า แต่ว่าอาการแม่เลาดีขึ้นบ่ล่ะ
สวัสดีขึ้นแล้ว
คันดีขึ้นเราก็นั่นเบิ่งอยู่บ่
ก็เบิ่งอะไรเนาะก็ต้องมาตรวจเช็คเนาะก็ต้องมาเบิ่งแผลเผื่อนั่นเผื่อนี่
เลาก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
น้องก็ต้องตามสเต็ปเนาะการรักษา มันไม่ได้เป็นหมอเนาะ
แม่นบ่
พี่เบียร์ก็อ้วนนะ
โอ้ยอ้วนแท้เดะส่ำเก่าหั้นล่ะ
มันแบบน่าเกลียดอะไรเลยเพิ่นอย่ามาพูดจาว่าซ้ำเก่านะคือแบบไฟส่องกระจกเบิ่งเดียว
มื้อก็นั่นเพิ่นกินข้าวอิ่มเนาะ
เพิ่น
มื้ออื่นก็สิอันนั้นล่ะมั้งนี่สิลดหุ่นแล้วนี่ งดน้ำหวานกินข้าวมื้อละน้อย
แล้วเขาสิไปเบิ่งเด้อ
อยากกินนิดเดียวหนึ่ง ตอนเช้ากินนิดเดียวเน้นกินน้ำทีนี้ น้ำหวานบ่กินเลยแต่เก่ากินน้ำหวานเดะ ตั้งแต่ขายไก่ก็กินน้ำหวานตลอดแม่นบ่ล่ะกินน้ำโค้กกินน้ำโอ้ย
แม่นำไปส่งคือช่วงนึงให้เขาสิบ่กินมาแล้วค่ะเขาเลี้ยงซุมื้อจ้ะ
แต่ก็สิลดหุ่นแล้ว
<laughs>
เอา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 บอกอีกที
เจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวครูติ๋วก็จะขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การรับชมนะคะก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะกดหัวใจบวกๆให้ครูติ๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับ